เดินตาม
ทับทิมแต่งเพลงเป็น
เดี๋ยวนะเปิดฟังของฝั่งนี้ ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา ใช่ครับ มีครบไม่เอ่ยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ตอนรถออกระวังนิดนึงนะครับ ตอนรถออกระวังเท้าหน่อยนะคะ ตอนนี้เปิดระวังเท้านิดนึงนะครับ ระวังเท้านิดนึง
แล้วเดี๋ยวส่งให้น้อง
ดาวไลน์เว้ย
เอามิ้นเข้าไปไม่ไม่ไม่เข้า
เดี๋ยวขอปิดก่อนเคลียร์นะครับตอนนี้ระวังเท้านิดนึง ด้านหน้าหลบไปหน่อยนะคะหลบไปนิดนึงนะครับ